ค่ะสำหรับราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนะคะเมื่อคืนนี้ก็มีการปรับขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะคะเรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงมาตรวจสอบกับทางด้านของคุณธนพรงามวงศ์วานฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนพรคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอรดาและคุณอังคณาค่ะ
ค่ะวันนี้ราคาน้ำมันถ้าเราดูน้ำมันดิบเมื่อคืนนี้ปรับตัวบวกขึ้นมานะคะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะในอเมริกาเนี่ยค่ะคุณธนพรทำไมมันถึงสวนทางกันล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆนะคะตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาไม่ดีที่สหรัฐนะคะก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนค่าลงไปนะคะซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เวลาที่ค่าเงินอ่อนค่าลงเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมานะคะแต่ก็คิดว่าโดยภาพรวมของตลาดน้ำมันแล้วเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนักนะคะโดยโดยเฉพาะตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเมื่อคืนเนี่ยออกมาของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานนะคะในเรื่องของยอดขายบ้านนะคะรวมทั้งตัวดัชนีภาคการผลิตของฟิลาเดลเฟียด้วยก็ออกมาเนี่ยเป็นเชิงที่เศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวลงทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้ถ้าเรามาดูกันตลาดสิงคโปร์เป็นไงบ้างล่ะคะถ้าเกิดมาดูราคาน้ำมันสำเร็จรูป มีการปรับขึ้นด้วย
ค่ะเมื่อคืนตลาดค่ะที่ตลาดสิงคโปร์นะคะราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยตัวเบนซินเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะคะดีเซลก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าดูมาในต่อในคืนนี้จากที่ราคาน้ำมันตัวเบนซ์ขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อคืนนะคะก็คิดว่าในคืนนี้เนี่ยตัวเบนซินและดีเซลที่สิงคโปร์น่าจะปรับเพิ่มขึ้นต่อแต่คงไม่มากนักค่ะ
ค่ะอย่างนี้ค่าการตลาดเรายังพอรับไหวไหมคะ
ค่ะก็ถ้าดูค่าการตลาดของกลุ่มแก๊สโซฮอล์นะคะตอนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณสักบาทหกสิบนะคะส่วนดีเซลอยู่ประมาณบาทสี่สิบก็คิดว่าถ้าราคาขึ้นมาวันนี้เนี่ยก็ราคาระดับที่เหนือบาทห้าสิบเนี่ยน่าจะยังไหวอยู่นะคะสำหรับคืนนี้ค่ะ
อืม แต่ถ้าดูทั้งอาทิตย์เนี่ยจริงๆราคาน้ำมันปรับลงใช่ไหมคะถ้าเกิดเราดูภาพรวมกันทั้งอาทิตย์
ใช่ค่ะถ้าดูภาพรวมทั้งอาทิตย์นะคะตัวเวสเท็กซัสเนี่ยลงไปเกือบเกือบเหรียญหนึ่งนะคะส่วนเบรนท์เนี่ยลงไปเล็กน้อยประมาณสิบเอ็ดเซนต์นะคะโดยจริงๆแล้วในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าราคาน้ำมันเนี่ยแกว่งตัวในในแดนแคบๆเท่านั้นเองนะคะโดยปัจจัยหลักเนี่ยก็มาจากปัจจัยพื้นฐานนะคะทั้งความต้องการใช้น้ำมันรวมทั้งตัว
ค่ะ
supply หรือว่าปริมาณน้ำมันในตลาดเนี่ยที่มันภาพรวมเนี่ยมันดูแย่ลงไปนะคะโดยอย่างในสัปดาห์นี้เนี่ยก็มีการออกของตัวสำนักงานพลังงานสากลในเรื่องของการคาดการณ์ตัวความต้องการใช้น้ำมันโลกในอนาคตนะคะเขาก็มองว่าในอนาคตโดยเฉพาะในช่วงอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยจะเห็นว่าตัว
อืม ค่ะ
อุปทานน้ำมันเนี่ยจะมีการเติบโตในระดับที่สูงกว่าความต้องการใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูภาพรวมขาของปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงนะคะในช่วง
อืม
หนึ่งถึงห้า ปีข้างหน้าค่ะ
อืมค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณธนพรคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะก็ยังเป็นปัจจัยเศรษฐกิจอีกหลายปัจจัยนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วราคาก็น่าจะอยู่ในกรอบนี้แหละ ไทยออยล์ประมาณความเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าเนี่ยนะคะว่าเบรนท์เนี่ยจะอยู่ในกรอบ
ค่ะ
หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยแปด เหรียญต่อบาร์เรล ส่วนเวสต์เท็กซัสนะคะอยู่ที่ เก้าสิบถึงเก้าสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรล ซึ่งวันนี้ราคาล่าสุดเนี่ยก็อยู่สำหรับเวสต์เท็กซัสเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เก้าสิบห้า เหรียญ แล้วก็เบรนท์เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ นะคะ
อืมค่ะนะคะก็ค่าการตลาดอยู่ในระดับกลางๆนะคะก็น่าจะประคองตัวต่อเนื่องไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะดูบรรดาผู้ที่ไปร่วมงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
Vision Ahead Magenta Night Party ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
True Vision กับพันธมิตรนะคะแล้วก็มีเซเลบดารามากมายผู้บริหารจากหลายสถานีก็มาร่วมกันในงานเมื่อคืนนี้นะคะก็เดี๋ยวช่วง
ค่ะ อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาติดตามใน Business Focus นะคะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วพบกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ